ท้ายวันนี้คุณผู้ชมคะใครที่ชอบทานกล้วยปิ้งฟังทางนี้ค่ะ
อืม ครับ
นอกจากชอบทานแล้วยังสร้างเม็ดเงินได้วันละ สามพันบาท
โอ้โฮ
ฟังไม่ผิดไม่ใช่ต่อเดือนนะคะคุณผู้ชมวันละ สามพัน บาทจากการขายกล้วยปิ้งค่ะเคล็ดลับอยู่ตรงไหนพาลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะมีอดีตพนักงานร้านขายโทรศัพท์แห่งหนึ่งกับเธอเล่าบอกว่าเมื่อก่อนก็เป็นลูกจ้างเขาเป็นพนักงานนี่แหละค่ะแต่วันหนึ่งลูกสาวเนี่ยป่วยป่วยเสร็จก็ต้องมาดูแลลูกพอดูแลลูกก็ขาดงานบ่อยโอ้ก็เกรงใจเจ้าของร้านนะคะตัดสินใจลาออกเพื่อมาดูแลลูกเท่านั้นค่ะคนที่เราพูดถึงก็คือพี่บันทิตาขาวบางนะคะตอนนี้เป็นเจ้าของร้านกล้วยทับลิงบัวค่ะขายอยู่ที่ถนนริมหน้าเมืองนะคะเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะอย่างที่บอกเล่าชีวิตโอ้โหที่ผ่านมาลำบากมากพอออกจากงานปุ๊บอ้าวทำอะไรขายดีล่ะ
อืม ครับ อืมครับ
เมื่อก่อนก็ไปเอาของตลาดนัดหาขายนู่นขายนี่ขายไปยังไงกำไรก็ยิ่งหายทุนก็หายไปด้วยนะคะจนวันหนึ่งเธอไปเดินตลาด
อืม ครับ
เห็นกล้วยมันวางขายอยู่คุณผู้ชมราคาเนี่ยมันถูกมากกล้วยหวีละไม่ถึงห้าบาทนะคะสมัยนั้นก็เลยอ่ะไหนเอาลองซื้อกล้วยมาทำกล้วยปิ้งขายดูหน่อยกล้วยปิ้งที่เธอทำคุณผู้ชมคะมันเด็ดอยู่ตรงที่น้ำราดมันนี่แหละค่ะเรียกว่าคิดค้นสูตรขึ้นมาเองเป็นน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนธัญพืชค่ะ
ครับ เออ ครับ โอ้โฮคือใส่ทั้งธัญพืช
อ๋อ
ใส่ทั้งมะพร้าวอ่อนเข้าไปด้วยปกติกล้วยปิ้งเนี่ยไม่มีนะครับ
ถูกต้อง
มะพร้าวอ่อนธัญพืชแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องคุณผู้ชมก็นี่แหละเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะคิดค้นเองเคี่ยวน้ำมะพร้าวเคี่ยวน้ำกะทิเคี่ยวน้ำตาลทำทุกอย่างด้วยตัวเองจนขายดิบขายดีรายได้ต่อวันย้ำอีกครั้งว่าไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน บาทค่ะแม้ว่าช่วงแรกๆช่วงเริ่มขายอาจจะได้หลักสิบหลักร้อยแต่ตอนนี้มีลูกค้าขาประจำมาต่อแถวซื้อกันเพียบค่ะอืม
เออไอเดียดีจริง ๆ นะครับ ก็น่าลองนะ น่าจะได้อีกรสชาตินะ แปลกใหม่ด้วยนะครับ
โอ้โหดูสิคะเห็นแล้วหิวอีกแล้วนะ
เออเห็นแล้วอยากทานเลยนะครับ
ใช่ค่ะ